ให้ชวนครอบครัวมากัน มีพี่น้องลูกหลานก็ชวนมา
ตกลงชื่องานอะไรยังไม่รู้เลยเนี่ย
ชื่องาน Family Day Family Day ภาษาอังกฤษไม่ค่อยแตกเลย ไม่ค่อยแตกเลย ไม่ค่อยแตกไม่ค่อยได้ แต่ก็จะตั้งใจชวนมานะ ก็มาสนุกสนานกันไม่เป็นไร เดี๋ยวจะชวนลูกหลานมาด้วย ข้างบ้านถ้าเขาเดี๋ยวจะชวนเขาดูถ้าเขามาก็พาเขามาด้วย
ที่คริสตจักรเรามีการจัดงาน Family Day ค่ะขอให้พี่น้อง ในครอบครัวชวนพี่น้องลูกๆหลานๆในครอบครัวมาร่วมงานนี้ด้วยนะคะเพื่อความชื่นชมยินดีในพระเจ้านะพระเจ้ารักเราทุกคนรักมนุษย์ทุกคนนะคะ
ภาษาใต้เลยนะเชิญพี่น้องทุกคนนะคะที่ว่าอยู่รอบโบสถ์นี้นะคะมาร่วมงาน Family Day ที่คริสตจักรพันธสัญญาบางบัวทองนี้เราจะยินดีต้อนรับทุกๆคนค่ะเรามารับความรักจากพระเจ้าด้วยกันพี่กุ้งเชื่อว่าทุกคนจะมีสันติสุขความรักที่มาจากพระเจ้าเรามาเติมตรงนี้ไม่ต้องวิ่งหาความรักที่ไหนนะมาโบสถ์
สวัสดีค่ะ สัปดาห์หน้าขอเชิญพี่น้องมาร่วมงานด้วยกันนะคะ เพราะว่าที่โบสถ์เราจะจัดงานวันครอบครัวนะคะขอเชิญพี่น้องพาครอบครัวมาสนุกสนานกับเราได้นะคะ แล้วก็มารับประทานอาหารด้วยค่ะ